อ่า นี่ยูโรนะครับ บอกว่าอยากได้นกไปให้อาจารย์นะครับ ที่บ้านอาจารย์มีกี่ตัวแล้วยูโร
สองครับนกอันนี้
นกอันนี้สองตัวเนาะ แล้วนกแก้วกี่ตัว
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเป็นสามตัวอยู่อยู่บ้านใช่ไหม อืม บินมาเองอะว่าจับง่ายมากเลย
น่าจะหลุดมาแน่
หลุดหลุดมาน่าจะเป็นเป็นนกที่หลุดมา ดูเชื่องมาก
ตัวผู้กับตัวเมียเอ้ยตัวเมียทั้งสอง
อืม ตัวเมียทั้งสองดูเขาดูจากอะไรยูโร
ตัวผู้จมูกมันจะสีฟ้าครับ
ตัวผู้จมูกสีฟ้าตัว
ตัวเมียจมูกสีขาว
ตัวเมียจมูกสีขาวนี่ครับ คือการสังเกตการอ่า แบ่งระหว่างระหว่างเพศนะครับ
ระหว่างเพศ นี่ครับสีขาวทั้งสอง
นี่นี่รู้จักอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์บอกใช่ปะ
รู้เองครับอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมีย
อาจารย์ก็ไม่รู้ใช่ไหม ที่ที่บ้านแสดงว่าที่บ้านยูโรมีใช่ไหม
มีแต่ว่าแม่เปิดประตูไว้ไปหมดเลย
ไปหมดเลยเลี้ยงกี่ตัวอยู่บ้าน
เป็นเป็นยี่สิบครับเพราะ
โอ้ไปเอามาจากไหนวะ
เขาให้มาด้วยแล้วก็มันฟักไข่เองด้วย
อืม เขาเรียกว่านกอะไรนะ
นกหงส์หยก
นกหงส์หยก ถ้าเขาแบบ ตามตลาดนี่เท่าไหร่อ่ะ ที่เขาเอามาเลี้ยงอะไรแบบนี้
ตัวสองร้อยนะ
อุ้ยแพงอยู่นะ ยี่สิบตัวจะขาย
รวย
โอ้ยรวยเลยนะ แต่มันตัวตัวมันโตเท่านี้เหรอกิโล
<laughs> ใช่ครับ
นี่คือโตสุดเลยไหม
ใช่ครับมันตัวเล็กนกอันนี้
อืม มันกินอะไรอ่ะ
เนี่ยครับ
กินอะไร
อาหารครับ
อาหารอ๋อเหมือนอาหารปลาเนาะ มันมีเล็กๆนะ
เป็นธัญพืชครับ
เอ้ย โอ้ธัญพืชไม่ใช่แบบ
มันจะมี ข้าวมีอะไรด้วย
อืมมีข้าวมีอะไรผสมแบบ
ตั้งแต่ครั้งแรกแต่ไม่เคยนั่นกับหมอคือหมอแกด้วยไงคนเรื่องของแกแต่ผมก็ตั้งแต่
อืม สวยดีเดี๋ยว ดูใกล้ๆมันมีสีอะไรบ้างยูโรมีแต่สีนี้เหรอ
มีหลายสีครับ
สีฟ้ามีปะ
มี
ฟ้าขาว
มีครับฟ้าออกขาว
ฟ้าออกขาวแล้วก็อะไรอีกนะ
สีขาวแล้วก็สีลายลายอะไรอย่างเงี้ย เยอะครับมีเยอะหลายสี
ครับฝากช่องหน่อยดิช่องอะไร
ฝากฝากช่องด้วยนะครับช่อง ยูโร แชลแนล ครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับ ครับให้ยูโรด้วยนะครับ